จะพาไปดูบรรยากาศการเลือกซื้อเครื่องเซ่นไหว้ตรุษจีนในปี 2569 ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงนะคะ ที่จังหวัดยะลา เขาบอกว่าเริ่มคึกคักกันตั้งแต่ช่วงสายเลยค่ะ มีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ประชาชนทั่วไปทยอยกันไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ราคาเขาจะปรับลดขนาดชุดไหว้เจ้าลงมาค่ะ ตามภาวะของเศรษฐกิจนะคะพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกว่าปีนี้คึกคักแต่ว่าเงินไม่สะพัดเท่าปีก่อน ไก่สดตอนนี้ราคากิโลกรัมละ 75 บาทค่ะ หัวหมูกิโลกรัมละ 90 บาท เนื้อหมูเป็นหมู 3 ชั้นนะคะ กิโลกรัมละ 180 บาทจนถึง 190 บาทค่ะ ส่วนราคาผลไม้มงคลมีการปรับขึ้นนิดหน่อยเล็กน้อย แล้วก็บางอย่างก็ไม่ได้ปรับขึ้นเลยค่ะ โดยพ่อค้าแม่ค้าหลายรายเขาก็บอกนะคะว่าลูกค้าหลักในปีนี้เป็นชาวมาเลเซียค่ะ ที่ข้ามแดนมาซื้อ เพราะว่าชื่นชอบในรสชาติของผลไม้ไทย แม้ภาพรวมจะคึกคัก แต่ปริมาณการซื้อยังคงลดลงตามกำลังซื้อของประชาชนค่ะ